เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมช่องคนหาอยู่หากิน channel ครับพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องครับมื้อนี้ อะไรใหญ่กันห้างพี่น้อง ตำกินตำส้มขึ้นอย่าง สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบมาบอกกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel อีกเช่นเคยพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับ บ่ได้ไปตอนนกตอนหนูทางใดคือเก่าพี่น้องคือเดิมช่วงนี้ก็ได้ฟ้าฝนบ่เป็นใจครับกันหน้าหนาวเข้ามาแล้วฝนก็ตกพี่น้องมื้อนี้ก็เลยฝนตกมาแล้วปอกแป๊ก <coughs> แดดบ่มีพี่น้องก็เลยบ่นกบ่าวก็ได้ไปตอนนกตอนหนู ช่วงนี้ น้ำหมองเฮาไปซิดเบ็ดซิดค้างกันยังบ่ทันได้พร้อมนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมีโอกาสก็สิพาพี่น้องไปซิดเบ็ดซิดค้าง ไปเซ็ตใส่เบ็ดช่วงนี้ก็ มองที่เคยไปใส่เบ็ดน้ำมันก็บกหมดพี่น้องแต่ว่ามองมองให้ที่ไปซิดเบ็ดเคยว่าจะให้มันลดมันทันได้ลดพี่น้องครับน้ำห้วยหลวงมันนั่นลดนั่นลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ไปพี่น้องมาโอ้หลายอย่างกันทางพี่น้องมื้อนี้ มีตำแตงครับถาดนึงพี่น้องนะครับตำแตง มาสู่พี่สู่น้องกินคือเอาตำแตงใส่ขนมจีนพี่น้องกับผักมีกับแกม ผักมีผักทั่วครับทั่ว โอ้ยผัก เกษตรเฮากับ มันคำพี่น้องมื้อนี้เตรียม ว่าที่แรกเนาะสิบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องก็เลยหาหยังเนาะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเมนูตำแตงใส่ข้าวปุ้นพี่น้องครับเคยกินบ่เนาะพี่น้องตำมั่วๆพี่น้องสูตร ของสไตล์ช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel เนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่บ่หลายก็อยากกันทาง พาพี่น้องมาอยู่มากินนำกัน อ่าเด้อพี่น้องทางไทยและทางลาวทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel ครับพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องครับมื้อนี้ บ่หลายแยกกันทางพี่น้อง ตำกินตำสมคืออยากตำสมพี่น้องก็เลย ลุยๆเบิ่งกันนะสนุกพี่น้อง ตำแตงบ่เป็นถาดน้อยเด้อพี่น้องนะถาดนี่เติบเนี่ยมาพี่น้องมา อะไรแยกกันทาง สุดยอดพี่น้องฝีมือยังท่านในตก ตำ การตำยังเสียบอยู่ตำเองนี่เนาะ แต่บ่ได้ไทยพี่น้องในเบิ่งหรอกพี่น้อง ติบเขา สีบางๆบ่เน้นเขาปานใดพี่น้องมื้อนี้ตำ ตำ ตำข้าวปุ้น แต่ว่าเสียวเขาห้องทองจักหน่อย อืม เพราะว่าตะไว้ท้องเนาะพี่น้องเนาะกินน้ำผสมแล้วอยู่แต่ไว้ท้อง มีข้าวปุ้นอยู่เลยจักหน่อย อืม มาครับมา ตำบักแตงขาดมันพี่น้อง ตำแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม ปักตับบักทั่ว อันนี้ตำบักทั่วทุกมือหลายพี่น้องกับ เอฟ ซี ก็สิว่าไปกินแนวใหม่แหน่กินแต่ตำบักทั่วเหมือนว่า แต่ช่วงนี้ก็กินตำดูเนาะพี่น้องเนาะ ตำทั่วตำแตง ตำหุ้งเนาะพี่น้อง อืม ตำดูเด้งมาพี่น้องเท่านั้น ถ้าพี่พี่น้องไม่กินอย่างเดียว มาพี่น้องมา ตำข้าวปุ้น ตำขนมจีนเนาะพี่น้อง ตำบักแตง ลองเบิ่งพี่น้องเพิ่นตำได้แต่บุ้งลองตำได้แตงลองเบิ่งเขาท่าบ่เขาท่าเฮ้ยโอ้พี่น้อง อยู่กับคนกินเนาะพี่น้อง ผมมันเป็นคนกินง่ายๆอยู่ง่ายๆพี่น้องมันเลย กินได้พี่น้องแซ่บอยู่ อืม อืม จะไม่แนวต่ำพี่น้องแซ่บหมด แต่ก็สิบ่แล้วเขาก็พี่น้องตำปุ่น เขาของท้องอืม มาพี่น้องมาแซ่บๆ อืม กล้องเป็นมั่วๆน้อยพี่น้องลืมบ่ได้เช็ดหน้ากล้อง อ้ายมันเนาะ อืมปลาแดกตอนเฮาก็มีพี่น้อง อืม อืม หน้าตาก็บ่สวยบ่รู้ปานใดเด้อพี่น้องตำเฮาเฮ็ดตำกินเองพี่น้อง <coughs> ตำแตงก็เลยบ่งามเลยนะ บ่รู้ลาฟ้าทางหน่อยหน่อยพี่น้อง ตำธรรมดาตำบ้านๆพี่น้อง ตำแต่บ่เคยเรียนเฮาเนี่ย แต่ก็แซ่บของเฮาล่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวที่แต่ผักกับแกล้มฮ้อนบ่บ่หลายพี่น้อง อืม เขือพี่น้องเขือ เขือบักตัวกับ อืมมา เดี๋ยวใส่บักพริกบ่หลายดอกเนี่ย อืมแซ่บๆอืม ตำปุ่นของแท้พี่น้อง ไม่กินเผ็ดเด้อพี่น้องนะ ไปลูกกระเพาะ อืม ใจเขาทำหนังหวานสิไปอยู่ท้อง อืม ใส่เด็ดปลาแดกตอน แดงถาดของใหญ่เลยพี่น้อง มามา คือได้ผักกับห้องหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ผักกับห้องบหลายแบบนี้ อืม อืม แกงต้องไข่ด้วยพี่น้อง อืม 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 อืมมา ตำปุ่นตำปุ่นพี่น้องแซ่บ ช่วงนี้เขาก็พักเนาะเขาเขาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปต่อ เสียงมันบ่ทันได้ <coughs> ถ้ามันโชคก็ไปต่อมันก็เสียงบ่ทันได้ไข้พี่น้องครูยังมีข้อ ข้อยังเป็น แหบๆอยู่ อืม ไข้แน่น้อยแล้วพี่น้อง <coughs> คันคันออกแล้วพักแล้ว พักแล้วยา <coughs> สมุนไพรเนาะพี่น้องแช่น้ำให้กิน คันมีเสียงน้อยละ เนี่ยก็มีเสียงแล้วพี่น้องเต็มเสียงแล้วบัด มีนกตัวเดียวเขาเขียวเบิ้นครับพวกพี่น้องเสียงก็เลยแตก <coughs> เสียงก็แล้วเสียคันหลายพวก อืมมา ตำปุ่นตำปุ่นพี่น้องแซ่บ ช่วงนี้เขาก็พักเนาะเขาเขาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปต่อ เสียงมันบ่ทันได้ <coughs> ตำช่วงก็ไปต่อมันก็เสียงบ่ทันได้ไข้พี่น้องครูยังมีข้อ ข้อยังเป็น แหบๆอยู่ อืม ไข้แน่น้อยแล้วพี่น้อง <coughs> คันคันออกแล้วพักแล้ว พักแล้วยา <coughs> สมุนไพรเนาะพี่น้องแช่น้ำให้กิน คันมีเสียงน้อยละ เนี่ยก็มีเสียงแล้วพี่น้องเต็มเสียงแล้วบัด พี่น้อง อืม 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 เลยผ่ามาเจ็ดพี่น้องเนี่ยปากเนี่ยข้อขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อแซ่บ เขาเริ่มจะ อีกกันนะไปอยู่ท้อง แต่อีกจะคกมันก็จะมีแห้ง หน่อยพี่น้อง ครับพี่น้องครับ เขาอยากข้ามมา กันเด็กมันเมื่อพี่น้องย่านไปอยู่ ก็เขา อืมอืมอืม หมอกเยอะหมอกเยอะ ลงลงลง ไม่กวน อืม อืม แสบแห้งไปหน่อยมด อืม นะเอาขอถ่ายคลิปอยู่ดีดัง ป้ามึงไม่ได้หนวกหู เดือด จ้ะ เขาอยู่กับลูกสาวหลานก็พี่น้อง อยู่กับหมาหมอกหน่อย อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ เหมือนดีเลยพี่น้อง ขอท่าขอท่าพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ จำปุ่นกัดหมดอีเดียพี่น้อง ยังตับ หมด คำถ่ายพี่น้องแซ่บ เอาพี่น้องครับกินอิ่มเสร็จเรียบร้อยพี่น้องอู้ตำแตง หมดถาดหน่อยนึงพี่น้อง อย่างตับ ตับผักเกษตรครับ เกลือ เกลือขึ้นไฟเนาะพี่น้อง บักแตงตับคือก็ตำกระปุ้นพี่น้องตำกระปุ้นที่บักแตง แซ่บขนาดนี้พี่น้องกินน้ำไหมพี่น้อง อืมแซ่บเพียงพี่น้องแซ่บแซ่บ เอาพี่น้อง กินกับอิ่ม ตอนนี้กินอิ่มกันนอนหลับที่เนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องมากิน ค่ำๆเนี่ยพี่น้องมันเป็นสองทุ่มสามทุ่มหรอพี่น้อง สร้างไข่เนี่ยน้อยพี่น้อง <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นหวัดเป็นไข้ดูผมก็เลยพี่น้องอากาศมันเปลี่ยนแปลง นอนพักผ่อนกินยานอนพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ร่างกายถึงความกับเป็นโรคมะเร็งเยอะเนาะพี่น้อง อ่าเลยต้องการร่างกายต้องการพักผ่อนอ่าพี่น้องช่วงนั้นไปพักผ่อนบ่เพียงพอพี่น้อง เที่ยก็ไปถ่ายคลิปเหมือนกันตรงนี้ไปดูแน่ครับเที่ยก็ได้ว่างันกัน ได้ออกไปถ่ายคลิปเอาเที่ยผมกับ ไปไปถ่ายคลิปผมกับไปหาอยู่หากินเที่ยผมไปได้ลงคลิปกับนี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนกแต่ผมก็ไปพี่น้องแต่บ่ได้ลงคลิปก็มีเพราะว่ามันบ่ได้ บ่อยากลงคลิปใน เอฟ ซี ผู้เบิ่งติดตามเบิ่งก็สิ โอ้ยสิใส่นกใส่หนูบ่ได้ก็สิญาติมีเกิด ประเด็นดราม่ามาอีกเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ลงก็มีบางเที่ย <coughs> พี่น้องมันบ่ได้ก็เลยบ่ได้ลงคลิปก็มีพี่น้องแต่ไปดูอยู่พี่น้อง บ่ค่อยสำบายก็เลย พี่มีมีพี่พี่พี่ไปดูอะไรก็ได้พี่น้องเลยอยากพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เรียกพักส่วนนี้เป็นปวดปวดหัวไหมพี่น้อง ใครเป็นไม่เก่งก็ว่าแม่พี่น้องผมหู หูดีอยู่พี่น้องเพราะเป็นอย่างผมเป็นโรคมะเร็งนะพี่น้อง เลือดเป็นเลือดขาวคนเดียว เลือดเนาะมันบ่ปกติมันเลยเฮ็ดนี่ร่างกายเขาปวดปวดหัวพี่น้อง ปวดหัวมีการมิ่งแง่งแง่งปวดหัว อาการของโรคอันนี้มันเป็นพี่น้อง มัน <coughs> เป็นเลือดแดงเนาะไปสูบฉีดในร่างกาย ในสมองบ่เพียงพอก็เลยเป็น ปวดปวดหัวพี่น้องเบื่อจังเลย เอามาอะไรอยากกันทางพี่น้องพาพี่พี่น้องมากินโอ้ยจะพาพี่น้องบ่เรื่องเนี่ยบ่สบายใจเนาะพี่น้องเนาะ ตัดไปประเด็นกันพี่น้องเอ้า เอาใหญ่ได้อยากกันห้างพี่น้องเขาก็กินเขาอิ่มเสร็จไปเรียบร้อยพี่น้อง ฝากพี่น้องเข้ามา ติดตามรับชม อยู่จังหวัดใดอำเภอใด ของประเทศไทยนะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามา เด้อพี่น้องมาพูดคุยมาพูดคุยกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินก็ได้พี่น้องเป็นพี่เป็นน้องกันก็มา อ่าคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้มากบ่มากก็ได้พี่น้องคลิปนี้ก็มัก ผู้มากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้ออย่าบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ผู้ใดก็คอมเมนต์มากให้อย่างมีสุภาพเนาะพี่น้องเนาะก็ อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเด้อสิ่งใดมันผิดมันพลาดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ไอ้คลิปห้องเดียวเฮาก็ตัดคลิปบ่ทันได้เก่งพี่น้อง เพิ่งเป็น อ่ายูทูบเบอร์มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็อยากเข้ามา อ่าเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้รับติดตามรับชมนำกันก็ขอ ขอโทษขออภัยกัน ที่อันใดบ่ควรบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยว่าจาใดบ่สุภาพขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่บ่หลายอยากกันนำพี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผู้ใดเข้ามาติดตามช่องหน่อยคนหาอยู่หากินในค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ นอนหลับไก่ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าถูกให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกผู้ทุกคนใน วันที่หนึ่งนี่เนาะพี่น้องเนาะอ้าวคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายใหญ่กันนั่ง กายพี่น้องสุขภาพแข็งเข้มแข็งแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเนาะจะเลื่อนในการที่ในหน้าที่การงานทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยบ่หลายก็ลิ้นกับเพี้ยนลิ้นกับพันกันไปแล้วอ๋อจะพันจะแผ่นละพี่น้องลิ้นเลยบ่ไปนำกันแล้ว ตาก็อยากนอนพี่น้องกันกิน อิ่มเนี่ยก็ ง่วงคืออยากกินยาก็สิได้ พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่หลายอยากกันห้าง ลาพี่ลาน้องไปเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ดีกล่าวคำว่าสวัสดีครับ